สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ถ้าใครไม่เคยได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทมาก่อนเลยยกมือขึ้น ไม่เคยได้ยินเลยยกมือขึ้นยกมือใครเคยได้ยินยกมือขึ้น ได้ยินแล้วเฝ้าสังเกตว่ามันเกิดกับเราวันละกี่รอบ ใครสังเกตได้ยกมือขึ้น น้อยน้อยลงไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ และไอ้ที่สังเกตไม่ได้เนี่ยเยอะไหมที่หลุด เยอะมาก ไม่ได้ทุกครั้งหรอก นี่ไงมีระดับรู้ด้วยปริยัติปฏิบัติและมีใครบ้างที่ทำให้กระแสปฏิจจสมุปบาทไม่เกิดขึ้นเลยปฏิเวกสลัดคืนเลยยกมือขึ้น ไม่มีเลย เธอเอาระดับไหน จะฟังในระดับไหน นี่เรากำลังฟังอยู่ในระดับอะไรเนี่ย ปริยัติ แล้วเธอต้องเฝ้าสังเกตตัวเองในระดับปฏิบัติ แล้วสลัดคืนให้ได้เลยไอ้อุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอย่าให้มันมี อีกระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ เธอเห็นยัง ถึงจะเข้าวัดก็ตั้งหลายระดับนะ นี่พูดแค่คนในเข้าวัดนะไล่ที่เดินอยู่ในท้องถนนนะ หลับอยู่อีกเท่าไหร่ หลับอยู่ด้วยอวิชชาอีกเท่าไหร่ แล้วคนมาวัดก็ยังหลับอยู่ด้วยอวิชชาก็เยอะนะ มาวัดแบบงมงายก็เยอะนะ ศึกษาธรรมแบบอยู่ในระดับปริยัติแล้วคุยแตกฉานมากเลยขอโทษแต่ก็ยังมีอวิชชาอยู่ก็อีกเยอะนะเธอเอาไง เอาไงลูก จะฟังต่อไหม หิวหรือเปล่า ข้อตกลงคือ 11:30 นต้องปล่อยนะ เพราะ นักบวชต้องพิจารณาอาหารเหมือนกัน ฟังสั้นๆแล้วกันไหนๆก็อยู่ดีแล้วขอบคุณฝนนะ มันก็ทำให้เรารู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทได้ในวิธีการปฏิบัตินะ ดูนี่นะผัสสะเกิดได้อย่างไรไม่ย่อความอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยสังขารมีสังขารเป็นเหตุเป็นปัจจัยวิญญาณมีอวิชชาคืออะไรอวิชชาคือความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง ไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง มืด มืด โง่ในที่นี้ไม่ใช่รู้ว่า H2O เกิดขึ้นได้อย่างไรเปล่า แต่โง่ในที่นี้ก็คือไม่รู้ตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่า1 บวก 1แล้วคำตอบคือ2ไอ้นั่นโง่อีกระดับหนึ่งไอ้โง่ลึกเข้าไปอีกนะเพราะเรามืดเราไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงเมื่อใดที่เธอไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงเธอก็ปรุงแต่งสังขารคือการปรุงแต่งอย่างโง่ๆสมมติว่าอวิชชาคือโง่พอปรุงแต่งอย่างโง่ๆวิญญาณการรับรู้ก็โง่ ก็โง่โง่พอ มันใช้ชีวิตนามรูปนี้ที่มีอวิชชาครอบงำอายตนะคือประตูแห่งการเรียนรู้ประตูแห่งการเรียนรู้ของมนุษย์มีอยู่6ทางคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ6ประตูนี้เป็นประตูแห่งการเรียนรู้ตาเอาไว้ทำอะไรลูก ดูหูเอาไว้ จมูกดมกลิ่นลิ้น ลิ้มรสกายกระทบโผฏฐัพพะคือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงตาเอาไว้ดูรูปหูเอาไว้ฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสตาไอ้กายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงและใจกระทบกับธรรมารมณ์เมื่อใดที่กระทบและมีวิญญาณการรับรู้อย่างโง่ๆคืออวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยไล่ลงมาการทำงานสามส่วนนี้คืออายตนะภายในภายนอกและวิญญาณการรับรู้ที่ขาดสติปัญญาคลองเธอดูตรงนี้มันนำมาความทุกข์เลย ดูก็ทุกข์ฟังก็ทุกข์ดมกลิ่นก็ทุกข์ลิ้มรสก็ทุกข์กระทบทางกายและใจก็ หลงอารมณ์ทุกข์เลยฝ่ายนี้หน้าหงิกอย่างนี้ นี่อย่างเร็วนะลูก วันนี้สวดปฏิจจสมุปบาทก็ได้ถ้าใครอยู่ตอนเย็น จะเห็นเลย และปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าใคร่ครวญว่าจะไม่สอนนะ เพราะคนโง่มันเยอะ ไม่มีใครชอบฟัง แต่อาศัยว่าบัวมีหลายระดับ พระองค์พิจารณาว่ามนุษย์เป็นบัวสี่เหล่าอ่ะมันต้องมีคนที่ฟังแล้วรู้เรื่องอย่างท่านอัญญาโกฏัญญะอย่างเงี้ยฟังครั้งแรกฐานดีกำลังดี บานเลยอย่างเงี้ย ก็เมตตาเป็นพระมหากรุณาเลยนะ พระองค์มีพระมหากรุณานะไม่ใช่กรุณาเฉยๆในคุณสมบัติของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย มีพระปัญญานะไม่ใช่มหาปัญญาพระปัญญาพระบริสุทธิ์และพระมหากรุณา คุณ ยิ่งใหญ่มากเลยเรื่องที่จะเมตตาต่อมนุษย์ เพราะฉะนั้นให้สังเกตว่าเราจึงต้องเฝ้าอีตรงผัสสะเนี่ยการกระทบเนี่ยถ้าเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนเนี่ยต้องเรียนรู้กระทบแล้วอย่ากระเทือนจะได้ไม่กระแทกเพราะฉะนั้นเมื่อตาดูเห็น ไม่ทุกข์ได้ไหมหูฟังเสียงสรรเสริญรู้แต่ว่ารู้เท่าทันว่ามันเกิดดับยังไงไม่ทุกข์ได้ไหม จมูกดมกลิ่นเหม็นเนี่ยก็รู้แต่ว่าไม่ทุกข์เพราะเหม็นได้ไหม ลิ้มรสโถเปรี้ยวหวานมันเค็มคนปฏิบัติธรรมเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ว่าไม่รู้เปรี้ยวหวานมันเค็มนะแต่ไม่ทุกข์อ่ะ เพราะไม่เอาเรื่องเปรี้ยวหวานมันเค็มมาเป็นเรื่องเพลินอ่ะ เรานี่ไม่ได้เลยกินก๋วยเตี๋ยวถ้ามันปรุงแล้วไม่อร่อยเป็นไงคะกินไปบ่นไปเลยทุกข์ไหม ทุกข์อิ่มกายแต่หิวที่ ใจอ่ะสมน้ำหน้า เนี่ยแล้วเป็นกันมากเลยทุกข์อย่างเงี้ยแล้วปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของความทุกข์ที่ใจนะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นกระแสของใจเลยนะของจิตเลยนะที่มันเกิดดับแบบเร็วมากเลยนะเร็วแบบชนิดที่ลื้อไม่ทันเลยอะถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่มีสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่เหยื่อเลยนะแต่พอเราทุกข์แล้วเราลื้อได้เราค่อยหายเร็วเคลียร์ได้เร็วเพราะฉะนั้นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเอาไว้เป็นแผนภูมิที่จะเตือนใครคะ ตัวเองค่ะตัวเองรวยอย่างไรก็ต้องเป็นเศรษฐีนะคะ คือเป็นคนที่มีจิตที่คิดจะให้ ไม่เป็นคนที่ ขอโทษนะรวยไปตกนรกไปนะถ้าเธอชอบความรวยเธอก็ไปรวยเถอะปะ เธอทำให้ความรวยของเธอไม่ทุกข์นะคนอื่นมันจะได้ประโยชน์กับความรวยของเธอไง เดี๋ยวจะบอกคุณแม่สอนขัดใจอยู่เรื่อยเลยหนูอยากรวยคุณแม่ก็บอกว่าต้องไม่มีดีกว่าอุ้ยหนูไม่เข้าวัดหรอกบอกว่าไม่มีดีกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิมนุษย์ไม่ใช่ฟังให้ดีแม่น่ะชอบคนเป็นเศรษฐีมากเลย เศรษฐีคือคนที่มีจิตที่คิดจะให้อะ รวยก็ได้แต่ราบรื่นเลยนะ ราบรื่นและร่ำรวยนะรวยอย่างเดียวไม่ราบรื่นไม่เอานะขาดทุน เกิดมาแล้วเนี่ย ตายอยู่ในกองทุกข์ไม่เอาหรอก ไม่สมควรเสียชาติเกิด การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไปเอาไหมเอาไหม เอาไหมจ๊ะ เอาสิยกมือแล้วเอาไหม ท้าทายพวกเธอเก่งจริงอย่าทุกข์เก่งจริงอย่าให้มันเกิดแล้วจะตัดตรงไหนอะวงจรเนี้ยถ้าหนูก็ยังแบบเผลอๆมีอวิชชาอยู่ครอบงำเฝ้าตรงนี้เลยการปฏิบัติตรวจสอบอารมณ์กรรมฐานให้ดีนะบรรดาผู้ที่มาปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยแม่ไม่ค่อยได้อยู่ฟังตรงนี้นะ ตรวจสอบอารมณ์กรรมฐานตรงการกระทบเนี่ยแหละ ดูสิ่งที่เดี๋ยวกลับบ้านเหมือนเดิมเจอกิริยาอย่างที่เห็นอย่างเดิมๆแต่ใจไม่ ปรุงแต่งอย่างโง่ๆนี่มาดูนี่เลยไม่มีสังขารที่ถูกอวิชชาครอบงำเห็นแต่ ไม่ใช่ว่าโอ้หนูไม่อยู่แล้วค่ะบ้านมัน โอ้สามีก็เต็มที่ แม่สามีอีกโอ้หนูออกจากบ้านไม่เห็นไปหลับตาอยู่ในรู ทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไร มโนกรรม คิดไปอะ ทุกข์ไหม ทุกข์โถทุกข์สเปะสปะพวกเธอ ผสมโรง มั่วนิ่ม กลับไปเนี่ยอยู่ที่เดิมอะแต่เข้าใจมากขึ้นเข้าใจเป็นฐานของปัญญาเฝ้ายังไงอย่าเพลินในความรู้สึก ผัสสะมีความรู้สึกมีความรู้สึกเนี่ยมี3ความรู้สึก1สุขเวทนา2ทุกขเวทนา3ไม่แน่ใจว่าสุขหรือทุกข์อทุกขมสุขเวทนาไม่แน่ใจ3อาการนี้อย่าเพลิน เฝ้าดูจิตโดยรู้ลมหายใจเฝ้าดูจิตพิจารณาสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกและอย่าเพลินในความรู้สึกไม่เพลินในความรู้สึกเพราะเห็นว่าความรู้สึกไม่เที่ยง ตัณหาไม่มีนี่ดูตรงนี้ตัณหาไม่มีอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นอยู่ตรงนี้เช่นมีเสียงมากระทบหูเป็นเสียงนินทาแทนที่เราจะขอโทษนะคะหยุดอยากเข้าไปฟังเสียงนินทาไม่เราขัดตะแคงหูเชียวเขาว่าไงเหรอโอ้เขาว่าอย่างนี้เหรอไม่จริงไม่จริงฉันไม่เคยทำอย่างนี้แต่อีตอนที่บอกไม่จริงไม่จริงแล้วไม่ได้เคยทำเนี่ยทุกข์หรือยัง ทุกข์แล้ว เห็นไหม ไม่จริงแล้วทุกข์ทำไมอ่ะ ก็เพราะอยากไงอยากอะไร อยาก นี่ไงอยากเอาหูเข้าไปนี่ไง เขาว่าไงเหรอเธอ โอ้ยฉันหนักแน่น กัดกรามไว้พอเขาพูดไปก็ชักตัวแดงเสียงสั่นลมหายใจเปลี่ยน หาเรื่องทุกข์นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งจิตเข้าไปเนี่ยนะในเรื่องที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นยังไม่มีกำลังของจิตที่หนักแน่นเธอเหยื่อแล้วล่ะ แม่อยากเตือนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากและอธิบายสั้นๆแค่นี้เธอไม่รู้เรื่องหรอกแต่แม่ท้าทายว่าเธอจะรู้เรื่องมากเมื่อเธอเฝ้าสังเกตในระดับปฏิบัติ เอาเลยจากนี้ทุกเรื่องอะไรหรือมันเลยวงจรปฏิจจสมุปบาทตรงไหนที่เราเข้าไป ขอโทษนะ ต่อเรื่องในสิ่งนั้นๆเช่นทำไมเขาทำกับเรามโนกรรมก็คิดไปเรื่อยเลยทำไมสามีที่เคยดีอยู่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วก็เอาละนะมันก็จะมีละครอีกโรงหนึ่งเกิดขึ้นในจินตนาการของเธอ แม่ก็เศร้ามากเลยแล้วเบื่อให้คำปรึกษาเรื่องนี้จริงๆเลย เป็นสำนักที่คนมาปรึกษาเรื่องนี้เยอะมากเลย อาจจะเห็นเป็นผู้เชี่ยวชาญ แม่จึงตั้งหลักว่าถ้าใครมาปฏิบัติธรรมต้องรู้3เรื่องง่ายๆ1รู้เรื่องอริยสัจ4และกิจต่ออริยสัจ4รู้เรื่องมรรคให้แตกฉานแล้วต้องมีมรรคภาวนาและที่ต้องรู้อีกเรื่องคือปฏิจจสมุปบาท3วันก็รู้ในระดับปริยัตินะ เฝ้าดูแล้วก็ค่อยๆเวลาใครมาแม้กระทั่งการให้คำปรึกษาที่ดีนะ ในช่วง คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนทุกข์เราจะไม่ให้คำปรึกษาก่อนที่จะลงมือเข้าสู่ความเข้าใจในการปฏิบัตินะ ดังนั้นใครที่มาแบบร้อนรนมากเลยแล้วเหมือนเข้าไปหาหมอจิตน่ะที่บอกว่ามาฉันจ่ายเงินให้เธอต้องให้คำปรึกษาฉันเราไม่ทำนะคะแม่ชีเหนื่อยมากเลยแล้วแม่จะบอกแม่ชีว่าให้ฝึกทำงานเป็นทีมเวิร์กเลยนะ ใครมีคำถามอะไรมาหลังเดินจงกรมถึงวิเคราะห์ทุกข์นะให้จิตเขาควรกับการมองตัวเขาเองด้วยนะเพราะทุกวันให้คำปรึกษาทุกวันแต่ต้องเวลาช่วง 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาหลังเดินจงกรมแล้วเพราะที่นี่เดินจงกรมทุกวัน เป็นการเดินทั้งทีมด้วยนะคะ คณะแม่ชีและคนที่เข้ามาปฏิบัติสวดมนต์9 นาฬิกาทุกวันสวด9 นาฬิกา อริยมรรคมีองค์8เป็นอย่างไรเล่าแล้วก็ปฏิบัติการกินข้าวแล้วใครนอนไม่หลับมาสอนว่านอนอย่างไรให้จิตมันไม่ถูกครอบงำอยู่การปรุงแต่งฝึกทิ้งทุกอย่างลงบนแผ่นดินตื่นขึ้นมา บ่ายโมงครึ่งเดินจงกรม บ่าย 3 โมงวิเคราะห์ทุกข์ ใครจะเข้ามาก็ได้บริการนี้เป็นบริการที่ไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่มีปฏิเสธคนที่เดินเข้ามาไม่เคยบอกเลยว่าต้องจ่ายเงินเท่านี้นะถึงจะทำให้ไม่มีทุกเรื่อง เราทำงานแบบคนที่จะทำงานเพื่อกตัญญูต่อพระธรรมแต่แม่กำลังเตือนว่าการแค่เพียงนั่งฟังแล้วโอ้โลมปฏิโลมไม่ใช่เป็นการช่วยวิเคราะห์ทุกข์ ใครที่กำลังเดินเข้ามาที่นี่แล้วอยากจะแก้ไขตัวเองในทุกๆเรื่องแม่อยากให้กำลังใจว่าเธอแก้ได้ถ้าเธอ สนใจในการเฝ้าสังเกตตัวเองอย่างมีสติ และมีปัญญาในการจัดการละวางเปลี่ยนพฤติกรรมของเธอเอง ถ้าต้องอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรเรายินดีเลยค่ะแต่ต้องไปด้วยกันนะ แล้วที่สำคัญนะแม่อยากจะยืนยันนะ วิธีการนี้ช่วยคนให้รอดได้ทั้งในที่ลับและที่แจ้งนะ เขาไปมีหิริต่อการมีพฤติกรรมใหม่ของเขาได้เองเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่นเขาจะถอดถอนอคติและการเพ่งโทษซึ่งมันเป็นปัญญาเลยนะ เป็นสัมมาสังกัปปะนะถอดถอนความมุ่งร้ายความคิดร้ายหลายคนที่กำลังคิดว่าตัวเองทุกข์แล้วมุ่งร้ายคิดร้ายว่าคนอื่นทำให้ทุกข์เนี่ยมันขาดปัญญาตั้งแต่คิดแล้ว มันไม่เป็นสัมมาสังกัปปะ มันเพลินอยู่ในกามคุณแล้วมันมุ่งร้ายมันคิดร้ายมันไม่มีปัญญาแล้ว แม่อยากเตือน และแม่ไม่เคยสอนแบบให้คนอื่นมารักแม่นะมันผิด ต้องรักตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาแม่กระแทกแม่ก็กระแทกแรงเลยนะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ไม่เป็นไรถ้าอยากจะจมปลักอยู่ในกองทุกข์ก็มั่วนิ่มไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าอยากจะตื่น ต้องพึ่งตัวเองนะ ไม่รู้อะไรเข้ามาช่วยกัน ชี้นำ จูงกัน เราไม่สร้างที่นี่เพื่ออย่างอื่นเลย เพื่อส่งเสริมให้เกิดการบรรลุธรรมนั่นเป็นเป้าหมายของเราเท่านั้นนะ เท่านั้น และแม่เป็นเศรษฐีนะ ไม่ได้บอกว่าไม่เป็น เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนเพื่อทำงานนี้เท่านั้น มีเงินเพื่อไม่ทุกข์อ่ะไม่ใช่มีเงินเพื่อทุกข์อ่ะ ใครที่เป็นคนมีเงิน แล้วลองมีเงินเพื่อไม่ทุกข์ดูบ้างอ่ะ ยายเบ้นพรชิตาเขาพูดในเวทีเขาบอกว่าเขามาแอบดูที่เนี่ยแล้วเขาฝันว่าเขาจะมีที่ปฏิบัติธรรม แล้วเขาก็พูดต่อท้ายว่าแต่มันต้องอาศัยเงินเยอะ วันหลังเขาเดินเข้ามาที่นี่แม่จะบอกว่าที่ปฏิบัติธรรมมันไม่ได้อาศัยเงินหรอกแต่มันต้องอาศัยอริยทรัพย์ มีเงินก็ทำไม่ได้หรอกลูก ต้องอาศัยความกตัญญูจริงๆเลยต่อพระธรรม ต้องรู้เลยว่าชีวิตรอดได้ด้วยพระธรรมนั้นการกตัญญูต่อพระธรรมเนี่ยไม่ต้องมีใครสั่งเลยค่ะ ไม่ต้องมีนโยบายในฝ่ายรัฐะไม่ต้องของงบประมาณไม่ต้องรอว่าพร้อมแล้วจึงทำมันทำอ่ะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันทำอ่ะเข้าใจไหม มันมีความร่าเริงในการทำแม้ว่ามันจะมีปัญหามากมายขนาดไหนก็ตาม มันจะไม่ย่อท้อเพราะมันรู้ว่า สิ่งที่เราได้ทำนี้เป็นโอกาสพิเศษสำหรับเราจริงๆขอบคุณสิ่งที่เราได้ทำเหมือนแม่จะบอกว่าขอบคุณพวกเธอทุกคนที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ที่ทำให้เราเป็นประโยชน์นะคะ เธอมาทำให้เราเป็นประโยชน์เราขอบคุณ แม่สอนแม่ชีที่นี่เสมอว่าให้โอกาสคนแล้วขนาบคนด้วยนะอย่าให้โอกาสคนแล้วผลักคนลงเหว ที่นี่ไม่งมงายและชัดเจน ก่อนกลับบ้านวันนี้เนี่ย ถ้าสนใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทมีหนังสือหลายเล่มศึกษาต่อได้นะลูก มันต้องดูในสาวิกาฉบับที่เท่าไหร่แม่จำไม่ได้ อ๋ออันนี้ก็ได้ลูก เล่มนี้ สาวิกาเนี่ยมันมีทุกเดือนเดือนละเล่มมันจะพูดถึงเรื่องแกนของแต่ละอันเล่มล่าสุดนี่พูดเรื่องแม่ใช่ไหมคะ เรื่องแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์ของท่านชยสาโล เข้าพรรษาเนี่ยอาจารย์รัญจวน เราจะพ้นทุกข์ร่วมกันนี่ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมปิฎกพูดเรื่องพุทธวิธีในการสอนแม่อยากให้พวกเธออ่านนะเล่มนี้พุทธวิธีในการสอนใครเป็นสมาชิกสาวิกาแล้วยกมือขึ้นซิ น้อยมากเลยแต่พวกนี้จะจ่ายถูกสุด ใช่ไหมเธอว่าถูกหรือแพงเนี่ย วันละ2 บาท พูดโทรศัพท์สั้นลง1 นาทีอ่ะเธอก็ได้หนังสือธรรมะทุกวันแล้ว เขามีไว้ให้บริการ แต่ถ้าไม่เป็นสมาชิก ก็อาจจะต้องดูแลเพราะว่าแค่วันละ2 บาทนี่ก็ทุนแล้วนะลูก เนี่ย เราก็พยายามที่จะทำงานอย่างถูกที่สุดความตายเล่มนี้ดีมากเลย ชีวิตอุปมาเหมือนอะไรนะเล่มนี้ท่านเขมานันทะ เธอไปดูแล้วกันคนหนุ่มสาวสมัยเนี้ยชีวิตเหมือนมนุษย์แบกบันไดไหมแม่ไม่เล่าให้ฟังไปหาอ่านเอง นี่หนุ่มสาวนี่ต้องนี่ความรักเล่มช็อกโกแลตเนี่ย เด็กบอกว่าเนี่ยช็อกโกแลตอยู่บนสี shocking pink เปล่าหรอกนี่คือดินแล้วมันปรุงแต่งว่าเป็นช็อกโกแลต เซ็กส์กับความรักต่างกันอย่างไร เรื่องนี้การประชุมนานาชาติจะเห็นว่าในมิติของ ธรรมะเนี่ยมันเป็นสากลอย่างไรและที่สำคัญแม่เดินทางในโลกนี้เพื่อนำภาวนาเนี่ยเพราะแม่ขึ้นไปเป็นโคแชร์คือประธานการจัดการประชุมเรื่องนี้จะเห็นการถักโลกเลยนะ และปฏิจจสมุปบาททุกมาจากไหนเล่มนี้ ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาสอธิบายปฏิจจสมุปบาทในตอนแรกๆคนหาว่าท่านบ้าและไม่ยอมรับการอธิบายปฏิจจสมุปบาทในลัดมือเดียว ไม่ยอมรับการอธิบายปฏิจจสมุปบาทแบบเหมือนฟ้าแลบ แป๊บเดียวทุกเกิดขึ้น เรายังเชื่อว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของภพชาติต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนับครั้งไม่ถ้วน การอธิบายอย่างนี้ทำให้เราไม่ตื่นได้อะ ในวัชรยานและมหายานพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทแบบรัดมือนิ้วมือเลยอะแล้วทุกข์มันเกิดแบบนั้นจริงๆนะลูก ทุกข์มันเกิดอย่างนั้นจริงๆเมื่อ2 วันก่อนนี้เจาะใจออกบ้านดินหนังสือเล่มนี้เลยกลับมาขายดีเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องบ้านดินพอโจออกหนังสือเล่มนี้กลับมาขายดีนี่คือสาวิกาอันนี้คือองค์ทะไลลามะที่เราได้เข้าเฝ้า ท่านทั้งเป็นการส่วนพระองค์แล้วก็ได้ไปเห็นท่านเทศใน ออสเตรเลียอโนนิวซีแลนด์ คนฟังเนี่ยเป็นสนามฟุตบอลเลยอะลูกฝรั่งทั้งนั้นผมแดงเถือกพวกผมแดงทั้งนั้นนะฟังแล้วท่านพูดเรื่องความ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นหนังสือรายเดือนที่ถ้าเผื่อว่าใครที่สนใจแม่ยังแปลกใจว่าคนไม่รู้ หรือว่า รู้แล้ว ไม่เข้าใจ แม่อธิบายให้ฟังว่านี่คือหนังสือที่ชื่อสาวิกาแปลว่าผู้หญิงที่ฟังคำสอน พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมีลูกศิษย์ผู้ชายลูกศิษย์ผู้หญิงสาวกก็ผู้ชายสาวิกาก็ผู้หญิงมันผันภาษาแต่ทั้งสาวกและสาวิกาที่ฟังคำสอนของพระองค์ก็จะเรียกว่าพุทธสาวกและพุทธสาวิกา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยเราพูดถึง พระสุปฏิปันโนเนี่ยคือพระหรือ สงฆ์สาวกสงฆ์สาวกนะคะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในส่วนที่เป็นบุคคล8คู่8ชนิด4คู่4คู่8ประเภทในกรณีนี้เนี่ยเราเป็นได้นะ เราเป็นส่วนหนึ่ง ใน พระรัตนตรัยถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็เป็นบุคคลผู้ควรอัญชลีได้เพราะฉะนั้นเธออย่าดูถูกตัวเองนั่ง แล้วก็ขอโทษนะหลังห่อ ตกคิดแต่ว่าเราจะรอดหรือไม่รอดเธอต้องคิดในเชิงรุกเลยว่าเธอเกิดมาคราวนี้เป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์ได้ต้องท้าทายตัวเองเลย แม่แนะนำหนังสือสาวิกาจะพยายามดึงประเด็นของการสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าในแต่ละเรื่องออกมาร่วมสมัยกับพวกเรามากเลยเพราะคนที่ทำนี่ไม่มีใครมีค่าตัวเลยนะคะ ทุกคนทำงานนี้เป็นอาสาสมัครและเป็นคนรุ่นใหม่หนังสือเล่มนี้ ก่อตั้งโดยบก.แพรวสุดสัปดาห์ซึ่งมียอดขายมากที่สุดถึง3ปีซ้อนนะ แต่คนเหล่านี้เนี่ยพอแม่บอกว่าตั้งชื่อว่าพุทธสาวิกาได้ไหมบอกว่าไม่เอา ไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ว่าชาวบ้านจะไม่ซื้อเลยหนังสืออะไรที่มันบอกว่าเป็นการสอนธรรมะเนี่ยเราเป้าหมายของเราคือเราต้องการตลาดของคนที่ไม่สนใจธรรมะอ่ะ คนที่ดีอยู่แล้วเราไม่ต้องช่วยอ่ะ แต่ไอ้คนประเภทครึ่งผีครึ่งคนเนี่ยควรช้อนให้ดีนะเพราะมันตื่นได้อ่ะเราเอากลุ่มเป้าหมายมันคนที่เป็นสมาชิกคือคนที่ตั้งใจจริงๆนะคะ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวก็ไปว่ากันเพราะว่า 11:30 น.แม่จะนิมนต์พระคุณเจ้าไปฉันก่อนไม่ทราบว่า จะมีร่มให้ท่านหรือเปล่าเจ้าคะเดี๋ยว แม่ชีเห็นเขาเอาอาหารมาทางด้านนี้กัน ผู้ชายแม่จะขอเป็นลูกศิษย์หน่อยได้ไหมลูกผู้ชายคนไหนที่เคยได้ปฏิบัติพระเจ้าบ้างคะ ช่วยแม่หน่อยได้ไหมคะ จะเดี๋ยวกลางร่มลูกนิมนต์ท่านไปที่ห้องอาหารก่อนลูกเพราะว่าเดี๋ยวเลยเวลาค่ะ บ้านเราไม่มีลูกศิษย์ผู้ชายเลยหนูช่วยหน่อยพระเอกครับ นิมนต์ท่านอาจารย์ที่ห้องอาหารดีไหมเจ้าคะ ท่านฉันแล้วใช่ไหม อ๋อท่านฉัน แต่ท่านฉันแล้วใช่ไหม อ๋อค่ะ ค่ะนั่นนะคะ เวลาที่พวกเราพูดถึงมงคลสูตรมีอยู่ในมงคลสูตร38บอกการเห็นสมณะผู้สงบเย็นเป็นมงคลอันสูงสุด เด็กๆสมัยนี้นะพอเห็นพระเห็นสมณะนะวิ่งหนีบอก มันไม่รู้จักหามงคลในชีวิตมันเลย แล้วเราสอนอะไรลูกเราเราบอกเราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งได้เหรียญทองโอลิมปิกต้องเป็นนักเคมีที่เก่งต้องเป็นอะไรเก่งหมดเลยแต่เรื่อง เอาตัวเองรอดจากความทุกข์ไม่เก่งไม่ได้แล้วนะลูกต้องเก่งที่จะให้ตัวเองไม่ทุกข์นะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ